เช้านี้แม่บ้านพามาซื้อ ขนมไทยนะคะเพื่อนๆ เจ้านี้จะทำขนมไทยโบราณนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมาที่ตลาดเช้าวัดหนองแขมห้ามพลาดเลยนะคะ ก็จะมีขนมชั้น ขนมขี้หนู ขนมลืมกลืนนะคะ ขนมมัน แล้วก็ตะโก้ค่ะ ก็จะมีตะโก้เผือก ตะโก้สาคู ตะโก้แห้วนะคะ แล้วก็จะมี ขนมขี้หนูค่ะ ซึ่งหากินยากยากมากๆเลยนะคะ ก็เจอที่ ตลาดเช้าวัดหนองแขมได้ทุกวันนะคะเพื่อนๆ พี่เขาจะมาขายทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เนาะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ มากันเช้าๆนะคะ ถ้ามาสายขนมหมดไม่รู้ด้วยนะ